วิ่งกลับมา
Get out of my way.
อุ้ยดู
โอเคครับ เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นล้านเลย
Here.
โอ้โหเป็นล้านเลยอ่ะห้าตัวได้มั้ง
โอเคพี่ว่าอย่าเพิ่งไปกันหมดพี่ว่าพี่โฮไว้ดีกว่า
ผมว่าพี่มาเลยก็ได้พี่เพราะมันสโมกลงแล้ว
ไปเลยพี่
You should run. Go, go, go!
พี่หนูตามไปพี่
ไอ้เคเจโดนล็อก
อุ้ยกระสุนกูไปไหนอู้ <laughs> ไม่สามารถยิงอะไรตัวเองได้อีกแล้วอ่ะ
อยู่ก็ตาย
เฮ้ย
ก็ไม่คิดว่ามันจะใช้อันนั้นไง
โอ้ยโอ้โหมีดให้คม
เอาเฮ้ย
ดูจังหวะนี้ บอกแค่นี้
ถ้ามึงคัดได้นะ
เชื่อใจผมพี่
กูชมว่าเคียวมึงสวย
เชื่อใจผมพี่
นี่คนนี้มันต้องคนนี้
โอ้โห
เชื่อใจผมพี่ไหนชมสิชมสิชมให้แบบเต็ม
อ้า
ชมสิชมให้มันอันนั้นสิชมสิ ไหนสิ
พี่บูครับตัวไหนวะ พี่บูครับ
ในดิสตลกมากเลยอะ
ไหนขอดูมีดพี่หน่อยครับ
เหนื่อย
อุ้ยมีดพี่สวยจังเลยผิดกับมีดโง่ๆผมเลย พอแล้วฉัน
นะพี่ขอ Phantom หน่อยแต่พี่ไม่มีตังค์อ่ะ
Can someone buy me, please?
ซื้อให้ได้ไหม
นี่
อ่ะ
ไม่ซื้อให้แล้วก็ซื้อแล้วก็ซื้อต่อเออ
อ่ะมีระดับแล้ว พวกยี่บูแม่งตัดช็อตเมื่อกี้ได้เลย
แน่นอน
เป็นจังหวะที่แบบ